สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิบเจ็ด มกราคมวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะครับที่ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยหรืออักษรไทยในเวลาต่อมานะครับ สิบเจ็ด มกราคมเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ รัชกาลที่สี่สมัยทรงผนวดได้เสด็จธุดงค์ไปทางภาคเหนือแล้วก็ไปเจอทรงพบหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
วันที่ สิบเจ็ด มกราคมพอดีแล้วก็วันนั้นปีนั้นเนี่ยตรงกับวันศุกร์ด้วยนะฮะปีนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับได้มีการจัดงานวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทุกปีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับพูดคุยกันในเรื่องราวเหล่านี้นะครับทักทายทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมส่งคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นกันได้นะครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาผมสุธีสุขสากลครับ
นพดล ทิติภาธรครับ
พบกันยามเช้า ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกคลื่นวิทยุในเครือกองทัพบกทั่วประเทศครับ
จะเจอกันในยามรุ่งอรุณเช่นเคยนะครับ
ครับพบกันในยามเช้าๆในวันนี้นะครับซึ่งวันที่ออกอากาศนี่ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับเป็นวันหยุดชดเชยวันกองทัพไทยหรือวันกองทัพบก
ครับ
นะครับน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์ยอดนักรบนะครับที่ทรงกระทำยุทธหัตถีนะครับมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาแล้วก็กอบกู้บ้านเมืองนะครับ
ครับ
รักษาแผ่นดินนี้เอาไว้ให้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ
อืม วันก่อนก็มีโอกาสได้ดูตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันศุกร์ที่ผ่านมานะ
ครับ
ทีวีเขาเอามาให้ดูกัน แล้วก็ชวนเด็กๆดูกันนะ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องคอยอธิบายให้เด็กดูบางฉากเขาก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้อง
ครับ
รบราฆ่าฟันต้องโหดกันขนาดนี้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
คือผู้ใหญ่ต้องอธิบาย
ครับ
ให้ฟังนะครับ
ครับในยุคเก่าสมัยก่อนการรบราการรบพุ่งอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ยังไม่ทันสมัยเหมือนเช่นในปัจจุบันแล้วก็อาวุธที่มีก็เป็นพวกของง้าวดาบอะไรพวกนี้นะฮะขวาน
ขวาน โหดๆทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ฮะสมัยปัจจุบันนี่ไปถึงนิวเคลียร์นั่นน่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็บางทีก็ใช้โดรน
ใช้โดรน ใช้โดรนโจมตีกัน
ใช่ฮะคนที่ สังหารเนี่ยอาจจะอยู่ใน safe zone
ครับ
นะครับเพียงแค่ส่งสัญญาณไป แล้วก็ทำลายล้างโอ้โหมหาศาลนะครับ แต่ว่าไปมนุษย์เราเนี่ยนะฮะถ้าจะ สร้างสรรค์ก็สร้างสรรค์ได้ ไม่ใช่น้อยถ้าจะทำลายก็ทำลายได้อย่างมหาศาลเหมือนกันนะฮะ
มนุษย์นี่คือจริงๆแล้วเป็นผู้ที่ทำลายโลกนะฮะ
ครับ
คือสร้างโลกก็ได้นะ
ครับ
ทำลายก็เยอะนะฮะ
ครับ เราจะเป็นมนุษย์ชนิดไหนกันนะฮะจะเป็นผู้สร้างสรรค์หรือจะเป็นผู้ทำลาย
แบบไหน
วันที่สิบเจ็ดมกราคม น้อมรำลึกถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะครับเป็นวันที่ เจ้าฟ้ามงกุฎ นะครับก็คือรัชกาลที่สี่สมัยที่ ยังไม่ได้เสด็จ ขึ้นครองราชย์นะครับผนวดเป็นพระภิกษุ
ครับ
นะครับแล้วก็ <coughs> เสด็จธุดงค์ไปที่ ภาคเหนือ นะครับที่ปราสาทเมืองเก่าสุโขทัย แล้วก็ไป พบ หลักศิลาหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง นะครับซึ่งถือว่าเป็น มรดก ความทรงจำแห่งโลกที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศนะเพราะว่าบันทึกเรื่องราวต่างๆที่ เป็นวิวัฒนาการในยุคนั้นในสมัยนั้นนะครับ ก็เรียกว่าถ้าย้อนกลับไปก็ ถือว่า ยาวนานตั้งแต่ปีพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะฮะปีที่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานะครับเป็นการวางรากฐานความเป็น ชาติไทยนะครับเพราะว่าภาษานี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสมบัติชาตินะฮะ
พระองค์ก็ทรงเล็งเห็นนะ
ครับ
มองการไกลทีเดียวนะฮะว่า ต่อไปภายหน้าประเทศเราเนี่ยก็ต้องมีภาษา
ครับ
เป็นของตนเอง
ครับ ซึ่งหลักศิลาจารึกนั้นก็มี คำว่ากู อยู่ในหลักศิลา
ครับ
นะครับแล้วก็ในหลักท้ายๆนี่ก็อาจจะไม่มีละ นะครับแต่ว่าหลายคนก็ยังนึกถึงว่าเออพูดกูพูดมึงนี่เป็นภาษาพ่อขุนนะฮะ
อืม
ก็ยังอ้างอิงมาจนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ นะครับความจริงถ้าใช้ถูกบริบทก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าใช้ผิดที่ผิดทางหรือใช้ด้วยอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดเนี่ยนะฮะ คำว่ากูนั้นมันก็เจ็บแสบเหมือนกันนะฮะ
ครับ
อืม
อืมก็ถ้าใช้ในหมู่เพื่อน
ครับ
อ่าตอนที่ใช้เนี่ยก็อยู่กันแบบสังคมเล็กๆไม่ได้อยู่ต่อหน้าสาธารณะ
ครับ ใช่ครับ
กำนัน
<laughs> ใช่ครับ
ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าอยู่ในคนหมู่มากแล้วก็แหมระเบิดคำแบบนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
บางทีคนที่มอง มองไปเนี่ยคิดในใจว่าโอ้ไม่น่ารักเลยนะ
ใช่ครับโดยเฉพาะเวลาที่พูดถึงบุคคลที่สาม
ครับ
และบุคคลนั้นเนี่ยนะฮะเป็นบุคคลที่ควร ที่จะต้อง ใช้คำพูดให้เหมาะสมนะครับ สมมติว่าเราจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ นะพูดถึงพ่อถึงแม่ไปหลายประโยคแล้ว นะประโยคต่อมาใช้คำแทนตัวเองว่ากูอย่างเงี้ยนะฮะ เออมันก็อาจจะดูไม่เหมาะใช่ไหมฮะ อ่ามันก็ต้องอยู่ที่บริบทว่าเราพูดถึงใครอย่างไรแล้วก็ผ่านสื่อชนิดไหน
ครับ
กลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น วิทยุโทรทัศน์นะครับหรือสื่อ สังคมออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็ใช้กันอย่างดาษดื่น นะโดยที่ไม่แยกแยะที่เป็นห่วงก็คือ เด็กๆนะลูกๆหลานๆของเรานี่แหละนะครับพอเห็นเข้าได้ฟังเข้า
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าใครๆเขาก็พูด พี่คนนั้นก็พูด
อืม อืม
พี่คนนี้ก็พูดซึ่งเป็นไอดอลหนูเลยนะ อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ ถ้าดูเหมือนกับคนอื่นที่ที่ทำกันก็เหมือนกับที่เขาคือก็ทำกันมาแล้วนะฮะ
ครับ
เหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ให้เหมาะก็เท่ากับเป็นผู้มีวัฒนธรรมที่ดี นะครับไม่ใช่ว่า I กับ you
อืม อันนั้นฝรั่งนะฮะก็เป็นวัฒนธรรมของเขา
ใช่ไหมฮะ เออฝรั่ง ใช่ ของเขา I กับ you you กับ I เนี่ยนะ
อืม
อยู่อยู่อยู่แค่สองคำฉันกับเธอผมกับคุณก็ I ก็ you แต่ว่าสำหรับประเทศไทยของเรามีความละเอียดอ่อน นะครับมากกว่านั้นนะครับพระคำแทนตัวเองก็อาตมาใช่ไหม
ครับ
นะครับจะสวัสดีโยมก็ไม่ได้ก็ต้องเจริญพรโยมอะไรเงี้ย
อืม
นะครับจะไปอาบน้ำก็ต้องไปสรงน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
มีคำเฉพาะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกใช้ให้ถูกให้เหมาะก็เท่ากับเป็นผู้มี เขาเรียกอะไรสมบัติที่ดีเป็นคุณสมบัติที่ดีแก่ตัวเองเลือกใช้ให้เหมาะสมเท่ากับพินิจพิเคราะห์ ให้ถูกคนถูกการถูกเวลาถูกสถานที่นะครับ พูดถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์ พระองค์ที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วงนะครับปกครองอาณาจักรสุโขทัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นับว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดนะฮะ
ครับ การปกครองสมัยนั้นก็เป็นแบบพ่อปกครองลูก
ครับ
อยู่กันแบบพ่อลูกนะครับประชาชนเวลาเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะถวายฎีกาได้นะ
สั่นกระดิ่งเหรอฮะ
ใช่
อืมนะครับก็ถ้าเป็นปัจจุบันอาจจะต้องส่ง เอส เอ็ม เอส อะไรเงี้ยนะ
<laughs> อืม
<laughs> หรือส่งข้อความผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยนะครับผ่านตู้ ร้องทุกข์นะสมัยก่อนนี้สั่นกระดิ่งก็เป็นอันรู้เรื่องนะครับ พ่อกูชื่อนะ <laughs> ที่ในหลักศิลาเลยนะฮะ
ครับ
บอกเล่าเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพ่อกูชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิต นะ ส่วนแม่นี่หรือพระราชมารดาคือนางเสือง นะครับทรงนับถือศาสนาพุทธ นะครับอยู่ใน ราชวงศ์พระร่วง นะครับ พระองค์ได้รับการยกย่องในฐานะ พระมหากษัตริย์ที่ประดิษฐ์อักษรไทย และสถาปนาพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทให้เป็นศาสนาประจำชาติอย่างมั่นคงครับ นี่ก็แปลว่าพระองค์ก็มีพระราชศรัทธายิ่ง
ครับ
ในพระบวรพุทธศาสนานะครับ
ครับ สมัยก่อนเวลาพระมหากษัตริย์จะไปทรงศึกษาศิลปวิทยาการเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีที่ให้ไปศึกษา
ครับ
ในยุคของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยก็จะไป ศึกษากันแถวละโวลพบุรีนะ
ครับ อ่า
ที่มีพระสหายก็มี พ่อขุนงำเมือง
ครับ
ของพะเยานะฮะ
อืม
แล้วก็มีพ่อขุนมังรายมหาราช
ครับ
ที่เคยเป็นเจ้านครเชียงใหม่นะครับ
อ๋อ ครับ เนี่ยนะฮะ พระองค์มีพระเชษฐา หรือพี่ชายเนี่ยนะฮะสองพระองค์
ครับ
แล้วก็มีพระคณิษฐาสองพระองค์ หรือว่าน้องสาวนะครับสองพระองค์ โดยเฉพาะพระองค์ที่สองเนี่ย นะครับ ตามศิลาจารึกบันทึกเอาไว้นะครับว่าพระยาบานเมือง ซึ่งได้เสวยราชสมบัติต่อจากพระบรมชนกนาถก็คือ ต่อจาก พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ เมื่อ สวรรคตแล้วนะครับพ่อขุนรามคำแหงจึงเสวยราชสมบัติต่อมาเนี่ยนะครับ
อืมก็สืบต่อกันมาจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะ
ครับ ก็ทรงเคยทำยุทธหัตถีเหมือนกันนะ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะครับตามตำนานที่บันทึกเอาไว้
อืม
มีพระชนมายุสิบเก้าพรรษาครับ ได้ทรงทำยุทธหัตถีมีชัยต่อขุนสามชน เจ้าเมืองชอดนะฮะอยู่ในบริเวณแม่สอดใกล้กับจังหวัดตาก แต่อาจจะอยู่ในเขตประเทศพม่าในปัจจุบันนะฮะ พระบรมชนกนาถจึงทรงขนานพระนามว่าพระรามคำแหง ซึ่งแปลว่าพระรามผู้กล้าหาญ ภายหลังเมื่อพระบรมชนกนาถได้เสด็จสวรรคต และพ่อขุนบานเมืองพระเชษฐาธิราชได้เสวยราชสมบัติต่อมา พ่อขุนรามคำแหงจึงได้เป็นเจ้าเมืองครองเมืองศรีสัชนาลัยครับ
ครับ
เป็นชื่อเมืองสุโขทัยในสมัยอดีต
อืม
เมืองศรีสัชนาลัย
ครับ ก็ต้องมีการก็ต้องมีเครือข่ายนะฮะสมัยก่อนการที่บ้านเมืองจะอยู่ได้
ครับ ครับ
เครือข่ายดังที่กล่าวมาก็มี ที่เป็นพระสายสนิทก็มีพญางำเมืองแห่งเมืองพะเยา
ครับ
พญามังรายเจ้าเมืองเชียงใหม่
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ช่วยดูแลซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับ
ต้นไม้ที่ทรงปลูกก็คือต้นไทร นะครับ ศาสตราจารย์ประเสริฐ ณ นครราชบัณฑิตนะหาหลักฐานมาประกอบว่าพบว่ากษัตริย์ไทยอาหม ถือประเพณีทรงปลูกต้นไทรขึ้นตอนเสวยราชอย่างน้อยเจ็ดรัชกาลด้วยกันทั้งนี้เพื่อสร้างโชคชัยว่า รัชกาลจะอยู่ยืนยงเหมือนต้นไทร นะครับ นี่นะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็บอกว่าในตำนานที่มีการบันทึกเอาไว้ราชบัณฑิตยสถานสันนิษฐานว่านะพระนามเดิมของพระองค์คือเจ้าราม
ครับ
เพราะปรากฏพระนามเมื่อเสวยราชแล้วว่าพ่อขุนรามราช นะครับ สมัยนั้นนิยมนำชื่อปู่มาตั้งเป็นชื่อหลาน ซึ่งตามพระราชนัดดาของพระองค์มีพระนามว่า พระราชนัดดาของพระราชนัดดาในเหตุการณ์การแย่งชิงราชสมบัตินี่ก็บันทึกเอาไว้ปรากฏเจ้าเมืองพระนามว่าพระยาบานเมืองและพระยาราม เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่ารามนี่เราก็ได้ยินจนถึงปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
พระรามหนึ่งพระรามสองพระรามสามจนถึงพระรามเก้าเนี่ยนะ
ครับ
ครับก็เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดนะครับ
อืมครับมีสิ่งที่น่าสนใจนะข้อความที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง นะที่ทรงใช้พระราชอำนาจในการ
ครับ
ที่จะใช้ความยุติยุติธรรมแล้วก็นิติบัญญัติ มาเพื่อที่จะจัดการอะไรต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือว่าหนึ่งราษฎรเนี่ยสามารถที่จะค้าขายได้โดยเสรี
อืม
ในสมัยนั้นเลยนะ
ครับ
เจ้าเมืองไม่เรียกเก็บจังกอบหรือว่าภาษีผ่านทาง
อ๋อ ครับ
ผู้ใดล้มตายลงทรัพย์มรดกก็ตกแก่บุตร
อืม
หากผู้ใดไม่ได้รับความเป็นธรรมในกรณีพิพาท ก็มีสิทธิ์ที่จะไปสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ที่หน้าประตูวัง เพื่อถวายฎีกาต่อพระมหากษัตริย์ได้พระองค์ก็จะทรง ตัดสินด้วยพระองค์เอง
อืม
ครับ
นะครับก็เรียกว่าให้เสรีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ให้เสรีในการใช้ชีวิตแล้วก็ค่อนข้างมีความสุขสมกับชื่อยุคสมัยสุโขทัยรุ่งอรุณแห่งความสุข นะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือมีเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถที่จะไปถวายฎีกาได้ นะฮะโดยการสั่นกระดิ่งอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
ในในวันพระในวันพระเนี่ยนะในสมัยพ่อขุนรามเนี่ย
ครับ
ทรงให้สร้างพระแท่นมนังคศิลาบาท
อืม
ไว้ขึ้นกลางดงตาล
ครับ
เพื่อให้พระเถรานุเถระแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนในวันพระ
อืม
อืมดีทีเดียวเลยนะฮะ
ครับ มนังคศิลาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ ก็มีพระราชศรัทธายิ่ง อย่างที่กล่าวไปเนี่ยนะครับว่าพระองค์นั้น เป็นพระมหากษัตริย์ที่ มีพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาพาให้ เป็นยุคที่เฟื่องฟูแล้วก็เจริญโอ้มากมายนะครับทั้งการปกครองก็สงบเรียบร้อยดีมีประสิทธิภาพ มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง ประชาชนอยู่ดีกินดีสภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งการเกษตรการชลประทานการอุตสาหกรรมและการศาสนาอาณาเขตของกรุงสุโขทัยได้ขยายออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาล เนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคสมัยที่ พระราชนกพระราชชนกของพระองค์นะครับก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้ทรงขจัดอิทธิพลของเขมรออกไปจากกรุงสุโขทัย ในปลายพุทธศตวรรษที่สิบแปด นะครับก็ใช้การปกครองเรียกว่าระบอบปิตุราชาธิปไตยหรือว่าพ่อปกครองลูกนั่นเองนะครับ
ครับ โอ้สมัยก่อนนี่ขอมเรืองอำนาจใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นความ โชคดีนะครับที่เราได้เกิดบนพื้นแผ่นดินที่มีองค์พระมหากษัตริย์นะครับที่ทรงวางแนวทางที่ดีที่งามเอาไว้คู่กับแผ่นดินไทยของเรานะครับแม้ว่าเราจะ เกิดไม่ทันยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าได้ศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระองค์แล้วก็น้อมรำลึกนะครับถึงพระองค์ท่าน หากจะไปถวายราชสักการะนะครับ ก็แนะนำไปที่อุทยานราชภัฏก็ได้นะ
ครับมีพระบรมรูปใช่ไหมฮะ
พระองค์ก็คือ ใช่ฮะหนึ่งในเจ็ดพระองค์นะครับที่อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
อืม ครับใครไปเที่ยวแถบนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
แวะสักการะได้เลยนะครับ
ใช่เลยนะครับชื่อบทเพลงบ้านของพ่อครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีคุณกนกวรรณนะครับ คุณพี่พิมพ์ครับสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังครับ วันสำคัญอยู่ติดกันเลยนะฮะสิบเจ็ดมกราคมพ่อขุนรามสิบแปดมกราคมสมเด็จพระนเรศวร นะครับ ทรงทำยุทธหัตถี บทเพลงบ้านของพ่อครับ
กมลพรขับขาน
ครับ
ขับขานให้ฟังนะครับ
บ้านเมืองของเรานะครับก็ถือว่าเป็นบ้านของพ่อพ่ออยู่หัว นะพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
ชื่อก็บอกแล้วนะพระเจ้าแผ่นดินทรงเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินนะครับปกครอง อาณาราษฎรนะครับทุกยุคทุกสมัยนะครับจะเป็นยุค เรียกว่าพ่อปกครองลูกหรือจะเป็นยุคราชาธิปไตยสมบูรณาญาสิทธิราช ตลอดจนมาถึงยุคประชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยก็ตาม สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังคงสถิตเป็น ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยตลอดมานะครับ
ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยเองชาวโลกก็เห็น
ครับ
ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ของไทยนั้นนะฮะโดยเฉพาะองค์พระมหากษัตริย์ก็ทำงานเพื่อคนไทย
ครับ
มาโดยตลอดไม่เคยหยุดหย่อนนะฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญนั้นก็ถือว่าเป็นแรง บันดาลใจนะครับให้คนไทยทุกคนนะครับที่อยู่ในฐานะเป็น ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของพระองค์นะครับได้ สนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงสนับสนุนหรือดูแลอาณาราษฎรนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ อ่า
อีกสักเพลงหนึ่งนะฮะเพลงนี้รักกันไว้เถิด นะครับครูนครถนอมทรัพย์ศิลปินแห่งชาติได้ประพันธ์แล้วก็ขับร้องเอาไว้ครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนก็ไทยด้วยกัน
อืมเพลงนี้เนี่ยครูนคร
ใช่ครับ
เคยแต่งแต่งในห้องน้ำด้วยไหมมีมีเหรอฮะ
ห้องน้ำใช่เป็นเกร็ดเล่าให้ฟังว่าเกียรติได้ห้องน้ำ
เป็นเป็นเกรดนะ เคเวลาอาบน้ำอะไรเข้าห้องน้ำอ่ะนะสมองมันโล่ง
เก้าสิบกว่าแล้ว ครับ รักกันไว้เถิดครับ
ครับครูนครถนอมทรัพย์นะครับ
ศิลปินแห่งชาติท่านเก้าสิบกว่าแล้วเนี่ยว่าจะหาโอกาสไปสวัสดีปีใหม่ท่านอยู่
โอ้ ครับ
อยู่บ้านใกล้ๆกันแล้วตอนนี้เนี่ยครับอยู่ที่นนทบุรี
ท่านท่านย้ายมาอยู่แถวนนท์เหรอฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวหาโอกาสไปสวัสดีปีใหม่
อืม ดีเลยฮะ
ได้สนทนาหลายเรื่องราวโดยเฉพาะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องราวของบทเพลงในอดีตนะครูความจำยังแม่นยำ
โอ้โอ้เดี๋ยว
และที่สำคัญเสียงยังชัดเจน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมไปด้วย
มีพลัง ไปด้วยนะฮะได้เลยครับ
อ่านะฮะคือคือเพลงนี้เพลงรักกันไว้เถิด คุณครูเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะ
ครับ
มันบรรเจิดตอนไหนบรรเจิดตอนอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็นึกถึงว่าเออ อ่ะรักกันไว้นะ แล้วก็เกิดเป็นเพลง นะครับแล้วก็นำกลายเป็นเพลงที่มีความหมายต่อคนทั้งชาติเลยนะฮะจะเกิดภาคไหนก็ไทยด้วยกันนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ก็
เอาละครับ
เป็นวันดีๆที่พาให้น้อมรำลึกถึงบุรพมหากษัตริย์นะครับทั้ง สิบเจ็ด มกราคมวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สิบแปด มกราคมวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือวันกองทัพบกวันกองทัพไทยนะครับ
ครับวันนี้เวลาหมดต้องร่ำลากันไปก่อนนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านและคุณผู้ชมด้วยนะครับผมสุธีสุขสากล
นพดลทิติภาธร
พรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนมาโอเค โอเคโอเคครับครับ
ได้ครับเดี๋ยวต้องร่ำลาก่อน
ครับ ลาไปก่อนนะครับ
มีแขกมีแขกนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
จะเกิดพัง
น่าจะเป็นอาจารย์
เอาบ้านบ้านแก